สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมาชวนทำกิจกรรมนะคะ วันนี้ใบงานใบนี้ค่ะเด็กๆหยิบขึ้นมาเลย วันนี้ให้ลากเส้นตามรอยประนะคะ เด็กๆสังเกตรูปภาพได้เลยคุณครูมีรูปภาพแมลงให้นะคะ มีตัวอะไรบ้าง มีหอยทากผีเสื้อผึ้งแล้วก็แมลงเต่าทองค่ะ ให้เด็กๆ ลากเส้นตามรอยประทำไปพร้อมคุณครูเลยค่ะ ให้เด็กๆ ลากโยงเส้นจากซ้ายมือไปขวามือนะคะ จากตัวสัตว์ไปหาอาหารของมันค่ะ ลากไปเลย เวลาเด็กๆลากเส้นจะต้องสังเกตดีๆนะคะ ค่อยๆใช้มือลากไปเลยค่ะ ตามรอยที่เขากำหนดเอาไว้ ใจเย็นๆนะคะ ถ้าหากไม่ตรงเส้นเราทำยังไงคะ เราใช้ยางลบลบแล้วเขียนใหม่ได้ค่ะ ฉะนั้นเด็กๆต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆเขียนค่อยๆลากเส้นค่ะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ กิจกรรมนี้ง่ายๆ แป๊บเดียวเสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูต้องจบกิจกรรมแค่นี้ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ